วันนี้เรามาทำการถนอมอาหารนะคะ ในช่วง แบบนี้ หั่น หมู ก็ทำแบนๆ ไล่อากาศออกนะคะ ทำให้แบบว่า ทำให้กินแต่ละมื้อค่ะ ทำให้มันแบนๆไล่อากาศออกนะคะ นี้ค่ะ เราก็ทำแบบนี้แล้ว เอามาใส่ ถุงซิปค่ะที่เตรียมไว้ เวลาเราอยากเอามาทานนะคะ เราก็หยิบมาทีละแพ็คที่เราทำไว้อย่างเงี้ยค่ะ เราเอามาละลายน้ำได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ